แขนนะครับเราจะมี
สวัสดีครับพี่น้องครับ
wristband ให้นะครับชุดปลอกแขน
สดๆครับ หน้างานตอนนี้นะครับพี่น้อง
นะครับ ฝากทีมงานหน้าประตูนะครับฝากทีมงาน เจ้าที่การ์ดเราด้วยนะครับ แนะนำการติดกล้องแขนในเพื่อนน้ำพีทแนะนำพี่ๆเขาด้วยนะครับ ว่าติดยังไงสำหรับใครที่มีกล้องแขนถือว่าเดินเข้าเดินออกด้านหลังเวที ด้านหน้าเวทีได้ตลอดนั่นถือน้ำ3 มือกับว่ารุด
สดสดๆหน้างานครับ
นะครับ อันนี้คือปรับรูปแบบใหม่เพื่อความชัดเจนนะครับใครกระโดดเข้ากระโดดออกจะมองเห็นทั้งหมดเลยอะไรนะครับขอรถ พี่นุ่นครับทีมงานไลฟ์สดรบกวนดูรถตู้สองคันนี้ให้ผมด้วยครับ พี่มอส รถพี่มอสเอา
ลาคนผู้ที่เอ่ยเบิ่งแยงได้บ่
ขยับ จะเอาไปมุมไหน
ใช่
ให้วาสนา
ติดก้อนหมูได้ป่ะเนี่ย ผมมีเสือ
อยู่
ติดนี่เปลี่ยนไว้หรอ
เข้าแถวเดียว เข้าแถวเดียวจะสวยมากข้างในมันจะว้าวนะครับ มันใช้ระยะเวลาแป๊บเดียว
ร้านค้า ฝากน้องแป้งดูด้วยนะครับร้านค้า
ใช่ใช่
สำหรับเจ้าหน้าที่แต่พี่ดูเราไม่หลังนะครับแต่ว่าสำหรับ
หลายคักครับ
คนนอกนะครับ หรือ
สดหน้างานตอนนี้นะครับ
ใส่เสื้อสีอื่นเนี่ยต้องติดต่อด้านหน้าประตูนะครับ ถ้าไม่มีกล้องแขนก็คือท่านจะเข้าไม่ได้แม่เจ้าสีออกไปแต่ต้องซื้อบัตรใหม่ที่เรา
คำห้องเอ่ยเบิ่งแยงได้บ่
นะครับอันนี้ฝากไว้
พ่อเอ่ยเลยวาสนาที่จนทิ้งลาพอมีแหงกะจังว่าแม่นลอง
เรา สวรรค์
ซื้อบัตรได้เลยนะครับพี่แบน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรานะครับห้ามขาดนะครับขาดคือซื้อใหม่นะครับ
ครับสุดไปฮอดทั้งนอกพุ่นล่ะ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงนะครับถ้าใครไม่ได้มานะครับ ทางเข้ามีบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงทักไปได้เลยนะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัตรราคา149 บาทนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ครับ เข้าทางเดียวนะครับ ใช่ ไม่มีผีนะครับ
ข้างในไม่น่ากลัวครับ ข้างนอกพี่พีชน่ากลัวกว่า เออ
ซื้อบัตรได้เลยนะครับ บัตร ไม่มีครับของเด็กคือฉีกทิ้งเลย เขามีสแตมป์เขามีสแตมป์ ของเด็กคือฉีกทิ้งนะครับ
มีกี่ป้าย
ไม่ได้ครับ เราก็ต้องวิ่งออก
ทางเข้าพี่น้อง ทางเข้าทางออก อลังการ
เคลียร์คนหมดยังครับ
4 นาทีจ้า เข้าใจไหมจ้าอุ๋งอิง เอานะครับพี่น้องอาจจะว่าท่านได้เข้าใจในรูปแบบใหม่นะครับมื้อนี้เป็น wristband แทนการค้ำแขนนะครับจะไม่มีหมึกค้ำแขนนะครับทุกคนที่เข้ามาในนี้ต้องมีกล้องแขนหรือมี wristband ป๋าช่วยพาม่วนจะแบ่งเป็นสีชมพูนะครับแบ่งเป็นสีสีนะครับสำหรับพี่น้องที่เขาไปเยี่ยมยามทำข้าวศิลปินลูกเต้าเล่าหลานด้านหลังเวที
บรรยากาศหน้างานครับสดๆ
เดี๋ยวกันทีมงานเราจะจัดบันไดให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะเอาฝั่งขวามือของหมอลำจะได้สะดวกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ถอดออกนะครับเอาบันไดไปอยู่ฝั่งนี้ ด้านหน้าและด้านหลังจะมีเจ้าหน้าที่ การ์ดหรือว่าสารวัตรทหารนี่เขาเป็นคนกำกับดูแลอยู่นะครับใครจะเข้าด้านหลังก็ต้องมีกล้องแขนเหมือนกันนะครับถึงจะข้ามข้างลำโพงนี้ได้แต่บ่มีกล้องแขนก็คือข้ามบ่ได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิไปอ้างว่าซื้อแล้วเอาไว้กับเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าติดแล้วนี่มันไม่สามารถที่จะแกะได้เพื่อความสะดวกแล้วก็ เพื่อความสะดวก ในรอบดึกครับพี่น้องในช่วงคนหลายพี่น้องกับไปขี่ไปเยี่ยวไปยังก็ได้เดินออกเดินเขาได้ตลอดเวลาจนกว่าหมอลำสิเลิกฝากพี่กุ้งด้วยนะครับพี่กุ้ง รบกวน ติดหลอดไฟส่องสว่างให้กับทีมพี่ท็อปสราวุธด้วยนะครับที่เป็นกิจกรรมพี่ท็อปนะครับ
นี่ครับ wristband wristband จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย
ฝากซอกุ้งด้วยนะครับประตูฝั่งนี้ปิดแล้วประมาณทุ่มกว่าๆนะครับจะมีรถห้องน้ำบริการนะครับสำหรับเก้าอี้ ที่สีขาวนะครับอันนี้เป็นเก้าอี้ของเอกชนสำหรับใครที่ประสงค์อยากจะ นำไปนั่งอันนี้จะมีค่าบริการนะครับติดต่อ
เบิ่งภาพมุมกว้างครับ
ได้ที่ นะครับเจ้าของเก้าอี้เขานะครับอันนี้เป็นของเอกชนด้วยพี่น้องเด้อ
หลายคัก
ด้านหน้าประตูนะครับตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ด้านในก็รู้สึกว่าจะพร้อมทุกแผนกนะครับแต่ว่าอยากทำความเข้าใจให้พี่น้องนี่ติดกล้องแขนให้มันชัดเจนนะพี่น้องเด้อมันติดแกะออกแล้วก็ติดไม่ยากครับติดไม่ยากบางคนติดเป็นแล้วก็ติดช่วยกันด้วยนะครับฝากทีมงานการเราด้วยนะครับ
ยังไงมันก็ไม่ขาดครับเขาทำมาเพื่อ ยังไงมันก็ไม่ขาดครับมันเป็นพลาสติก
ทีมไลฟ์สด เดี๋ยวให้ ปกติเขามาแล้วก็ถือว่าค่อยออกค่อยเขาไปในดอกเนาะ สำหรับทีมไลฟ์สดก็ เอาไหมครับพี่จุนเอาวะ พีทเอาเดี๋ยวพี่จุนให้ตัวแทนไปรับ
เอาทางเขาพี่น้อง
ลิฟแดงกล้องแขนกับ
บ้า ทางเขา
น้องพีทหรือซ้อนุชที่ห้องตั๋วนะครับเดี๋ยวรบกวนห้องตั๋วจำหน่ายในส่วนนี้ให้ด้วยนะครับ ทีม sound engineer ของสาวหน่อยเขาคือกันนะครับเพราะอากาศนี่ก็คือ จะไปแอบอ้างชื่อบอสโจก็ไม่ได้นะครับเขาไม่ให้นะครับ แม้แต่เจ้าหน้าที่เราก็ต้องมีกล้องแขนนะครับ
เข้ามาแล้วครับนี่ มาแล้วเราจะเจอนี้นะครับ จะออกจากนี่มา พ่อนี่นะครับเราเข้าไปในงาน
เอาใครทีมงานไม่เกี่ยวไปนั่งก่อนเขากัดเขาคิดว่าอยู่ไปนั่งข้างในนู่น ไปนั่งก่อนเขาเคลียร์คนอยู่
แหนมหมอดมุมนั่นรถของน้ำจอดด้วยนั่น
ไปไม่ได้
รถของน้ำมาท่านเขามากันรถของน้ำมาพิเศษจอดมุมนั่นเด้
อลังการแน่นอนครับคืนนี้ อลังการแน่นอนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปิดฤดูกาลนะครับ
สำหรับ ในรอบ2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเมื่อนี้สถานที่จอดรถเข้านี่อาจสิจำกัดจักน้อยนะครับเนื่องจากสนามกีฬา
ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ตอนนี้ยังทันนะครับ บัตรราคา
ด้านข้างเวทีเราเนี่ยไม่สามารถที่จะให้พี่น้องที่เดินทางมานี่นำรถเข้าไปจอดได้เพราะว่าฝนตกหนักนะครับอาจจะเหตุให้นะครับ
149 บาทนะครับทักมาได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับราคา 17 กรกฎาคมนี้ฝาก ภาพยนตร์ไคออน้ำครับพี่น้อง ภาพยนตร์ของภาคอีสานนะครับ
การลำบากในการ
เข้า
นะครับเอารถนำเข้าไปจอดก็เลยปิดให้
ฉาย ทุกโรงภาพยนตร์นะครับฝากพี่น้องไปติดตามรับชมน้ำนะครับ
บ่ได้ใส่บริการนะครับสำหรับคนที่
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ณตอนนี้ก็ยังมีที่จอดตรงข้ามงานของ